หกสามศูนย์แปดสองสี่สาม
For once, David,
หกสามศูนย์แปดสองสี่สาม
I'm praying you'll overreact to this as much as everything else.
หกสามศูนย์ แปดสองสี่สาม หกสามศูนย์แปดสองสี่ สาม
And take Jefferson down fast.
หกสามศูนย์แปดสองสี่สามอ้าว มันต้องกดเองเหรอ
Safely assume that this ancient vehicle is not our suspect.
อุ้ย กระรอกน้อย กระรอกน้อย ถ้ามีหลายๆตัวก็จะเป็นกระรอกเยอะ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยสุน่าเอ้ย <laughs> โอเค ดูซิว่าเข้ายังไง อ่า อันนี้อะไร <laughs> ได้ยิ้มมุมปาก <laughs> แค่มุมปากเองเหรอ
A few moments later.
อันนี้ ต้องย้ายซะหน่อย
Damn,
Rusty button
lots of info here.
เป็น อุ๊ย ตาย ปุ่มสีแดงนี่นะ เอ It's red button. I really wanna push it.
There's no way this rusty-ass button will activate these ropes or pulleys.
เอาใช้การไม่ได้แล้วเหรอ โหเซ็งเลย ไม่หนุกเลย โถเอ้ย ไม่ได้ซนหลายวัน ขอโทษ
If a zombie shows up, I
โทรหาเดวิด
found you.
โทรหาเดวิด นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าหกสามศูนย์แปดสองสี่สามฮ่าฮ่าฮ่าหกสามศูนย์แปดสองสี่สาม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 
For once, David,
หกสามศูนย์แปดสองสี่สาม
I'm praying you'll overreact to this as much as everything else.
หกสามศูนย์ แปดสองสี่สาม หกสามศูนย์แปดสองสี่ สาม
And take Jefferson down fast.
หกสามศูนย์แปดสองสี่สามอ้าว มันต้องกดเองเหรอ อ่า กินหน่อยได้ไหมขอกิน อุ้ย ดูได้อย่าง เดียว เหรอ
I guess I have to get used to the idea of fancy food I don't want to eat.
ไม่อยากกินเหรอแม็กซ์ไม่อยากชิมอ่ะ แม็กซ์ไม่เอาหน่อยเหรอ สักชิ้นหนึ่ง